สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาหัวข้อที่ 4 ค่ะ รายการผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เป็นเรื่องของรายการผลิตภัณฑ์ค่ะ รายการผลิตภัณฑ์หรือว่า product item นะคะ ก็หมายถึงลักษณะของความแตกต่างที่จำแนกความแตกต่างกับผลิตภัณฑ์รายการอื่นๆได้ ก็คืออะไรคะ คือผลิตภัณฑ์นะ คือลักษณะความแตกต่างที่สามารถ แยกระหว่างสินค้าตัวที่ 1 กับตัวที่2เนี่ย แยกได้ว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกันนะ นั้นลักษณะความแตกต่างที่พูดถึงเนี่ยที่สามารถแยกความแตกต่างของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวได้เนี่ยก็อย่างเช่นขนาดนะคะ สี รุ่นหรือว่าตรายี่ห้อนะอย่างเช่นสินค้าอาจจะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่มันก็แยกได้แล้วว่าสินค้า3ชิ้นเนี้ยมันแตกต่างกัน หรือสีเช่น เราทำน้ำหอมออกมา3กลิ่นก็3สีถูกไหมคะสีชมพูหวานหน่อยสีฟ้าสดใสหน่อย สีส้มอาจจะ ซ่าหน่อย เห็นไหมคะ3สีนี้ก็สามารถแยกความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ได้ หรือรุ่นนะคะสินค้าบางตัวออกมาเป็นรุ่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 นนี้รุ่น A รุ่น B รุ่น C รุ่น Limited อะไรก็ว่าไปก็แยกมันก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละรุ่นตรายี่ห้อนะคะทำแป้งมาเหมือนกันเลยแป้งทาหน้าทำเหมือนกันเลยแต่คนละยี่ห้อเห็นไหมคะมันก็แตกต่างกันแล้วนะคำว่า product item ก็คือลักษณะความแตกต่างที่พูดถึงเนี่ยค่ะที่สามารถจำแนกความแตกต่าง ระหว่างผลิตภัณฑ์กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆได้นะคะ รายการผลิตภัณฑ์นะในแต่ละรายการเนี่ยกิจการก็จะต้องมีการตัดสินใจกำหนดนโยบายและก็กำหนดกลยุทธ์นะคะที่จะต้องพัฒนาต่อไปให้กับผลิตภัณฑ์นั้นเพื่อเอาไปเสนอต่อตลาดนะคะ ผลิตภัณฑ์ ในองค์ประกอบต่างๆที่เราได้เรียนมาเนาะพูดคร่าวๆก็จะมีผลิตภัณฑ์หลักผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ควบนะคะ ทั้ง3อย่างนี้ค่ะออกมาเป็นรายการผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่า product item ผลิตภัณฑ์หลักหรือว่า core product นะคะ core product ก็คือประโยชน์หลักเนาะที่เราเรียนในหัวข้อก่อนหน้านี้นะคะผลิตภัณฑ์หลักก็คือประโยชน์หลักหรือว่าบริการหลักที่ผู้บริโภคอะค่ะต้องการซื้อหรือว่าตั้งใจที่จะซื้อนะคะ ในการพัฒนาในการที่เราจะพัฒนา product ออกมาเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงความสามารถในการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค นะคะว่าเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดเนี่ย ใช่ไหมรายการผลิตภัณฑ์หนึ่งรายการที่เราจะนำเสนอสู่ตลาดเนี่ยคะจะต้องมี core product อย่างที่หนึ่งละต้องมีประโยชน์หลักซึ่งต้องตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ 2. ผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตนค่ะ tangible product คำว่าผลิตภัณฑ์ต้องมีที่มีตัวตนก็หมายความว่าเราต้องมีรูปลักษณ์ ในความคิดในความรู้สึกนึกคิดของผู้บริโภคค่ะเราจะต้องมีรูปลักษณ์เกิดขึ้นในความรู้สึกนึกคิดของผู้บริโภคนั้นนักการตลาดหรือว่านักธุรกิจจะต้องมีการวางแผนผลิตภัณฑ์นะคะต้องทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีรูปลักษณ์ต่อผู้ซื้อนะเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีตัวตนรูปลักษณ์อะไรคะที่จะปรากฏในจิตใจในความคิดของผู้บริโภคเช่น มีคุณภาพเนาะหรือว่าปรากฏในรูปของสัญลักษณ์นะคะรูปแบบตราสินค้าหีบห่อ ถ้าเป็นการบริการก็อาจจะมีลักษณะเดียวกันก็ได้ค่ะเช่นคุณภาพในการให้บริการวิธีการให้บริการที่แตกต่างกันคุณภาพของอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ในการให้บริการหรือว่าสถานที่ในการให้บริการอันนี้เรียกว่าการมีตัวตนนะการมีตัวตนในสายตาของ ลูกค้า นั้นเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเราต้องมีการวางแผนค่ะว่าเราจะทำให้สินค้าของเรานั้นมีรูปลักษณ์ต่อผู้ซื้อในเรื่องอะไรนะคะ ผลิตภัณฑ์ควบค่ะ augmented product นะคะ เราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดนะก็ต้องมีการวางแผนต้องตัดสินใจนะคะในการให้บริการที่จะบวกเพิ่มเข้าไปในรายการผลิตภัณฑ์นะคะเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ควบ เช่น ถ้าเราขายสินค้าหนึ่งอย่างเราจะมีผลิตภัณฑ์ควบอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างเช่นเราอาจจะ มีการบริการติดตั้งมีการรับประกันมีการส่งมอบมีการให้เครดิต มีการเอาใจใส่ลูกค้าเป็นการส่วนตัวนะคะมีการรับคืนสินค้าเมื่อลูกค้าไม่พอใจหรือว่าเกิดความเสียหายก็ว่าไปนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เพิ่มคุณค่า แก่ผู้ใช้นะคะกิจการไหนก็ตามสามารถสร้างส่วนควบได้มากนะคะก็จะย่อมสร้างความแข็งแรงสร้างความแข็งแกร่งสร้างความสำเร็จให้กับผลิตภัณฑ์นั้นได้ ดังนั้น3สิ่งนี้ค่ะที่จะก่อให้เกิดรายการผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะที่เราจะต้องมีการ วางแผนนะคะก่อนเพื่อที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์เนี่ยสู่ตลาดเนาะก็ต้องมีผลิตภัณฑ์หลักใช่ไหมคะต้องมีรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์แล้วก็ต้องมี ผลิตภัณฑ์ควบนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็น หัวข้อรายการผลิตภัณฑ์ค่ะและพบกันในหัวข้อถัดไปค่ะ